ครับสวัสดีครับมื้อนี้กินข้าวป่าครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พาทีมงานน้องๆครับ เสาร์อาทิตย์
เราขึ้นแล้ววะ โอ้เราขึ้นแล้วเห็น
ได้ยังละเมนูเฮามื้อนี้
ก้อยหอยแล้วไอ้
อ๋อ พากันงมหอยอยู่ว่าซั่น
ผมนี่ เราขึ้นแล้ว
มีแล้วบ่มี บ่มีกันด้วยแยะ
มึงละตัว
ว่าพากันสิงมหอยแล้วก็ว่านแหครับ กับไก่อบฟาง ได้ไก่มาแล้ว อันนี้เสริมครับ
ตายมาจิกหัวสิกระต่ายมั้ง
นี่ คืออยู่ครับฮะ ตะเพียน
คือเดือดอยู่ กระตัวแรงเห็นหรือไม่ ว่า
ตัวเดียวพอละซ้ำนี่กับพอแห้งแล้ว
ไก่กินเลือด
เอาหอยเพิ่นมานี่เฮา
ลงไปนานแล้วปะ ดึดบ่ดึดบ่
พอเดือดแล้วตัวเดียวนะตัวที่เห็น
ไปพวนที่ขา
ยังดึดอยู่ กลาง หุบเขาครับ
เอาละ
กลางภูเขาเลย
เสียเขาผู้พันครับ
เอออีเลียเสือเขาภูพานเลยติดภูพานครับ ไปวันนี้เปลี่ยนแผนสองอีก งมหอย หอยปังครับ
เออไม่ได้ละ เอา
ได้มาแล้วครับ
น้ำใส่เลยวะ
นี่ขอถ่ายห้องก่อนนี่มันจะได้น้ำนะ
สูตรได้นี่
นี่ไหน
เตรียมสถานที่อบฟางอยู่ครับ
หาท้องอยู่บ่
นี่เดี๋ยวจะตัวเลย
ได้ตัวได้บ่ เอาได้ตัวได้บ่
ไอ้ตัวได้ไป
เออ อยากหอยปังเลยนี่ กลับมาเบิ่งก้อยหอยครับ เดี๋ยวเสียบให้โซฝีมือ บ่หนาวบ่วะ
ร้อน
โอ้
ไงทวนเลยวะ
อะไรว่าแล้วมันสิแคบได้ป่ะเนี่ยมันสิกอดๆได้
นี่กดๆแล้วนี่เสียบ
เฮ็ดบ่
แล้วแต่
พริกกับผมมา
แล้วแต่ครอบครัวเลย
ผงชูรสเนี่ย
เอาเกลือใส่แทนเอา
เกลือไหม
คือโดยหมูสด นัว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 
เป็นพันว่า
ใช่ไรใหญ่
<laughs>
ขายผงชูรสเนาะ คิดมันสิแก้บ่ได้ ก้นไหม
หอมไหม
หรือจังใส่ผม
ใส่ใส่
ซีมก่อน
ใส่ลงมือด้วยมันคัก
ใส่ลงไป โอ้ย
เฮ้ยผม
หมออยู่นี่ก็บ่ลงมาเนาะหมออยู่นี่ก็มีอยู่
ชิมเบิ่ง เดี๋ยวผมขอชิมเบิ่ง พักมันนะขอชิมเบิ่ง
น้ำมันใส่ดินี่
พี่มืดลาดทำยังไง
นี่ไข่หมดเดียวนี่ไข่
มันจะมีพริกขึ้นหน่อยมันจับ
ใส่อีกสัน ซิมไหมเอาซิม
มีการจับพร้อม
เอาความไปใหญ่
ตอนไงอะกู
เอาหอมใส่แน่เลย
อีกเปียนึงพอดี
โอ้ยเหมือน อีวะ
เอาต้น
ชิมมึงกันหน่อยชิมมึงกัน
ผสมเหรผสมเลย คนเลย
คนเร็ว
คนมาคนมา กินมาป้อม
อืมครับ
มึงบอกแกกิน ยาเมียนให้
ยัง โอ้ ห้ามรักหวย
อนามัยบ่
เนื้อวัวผมกินอยู่ผมกินเลย ผมกินในเบิดแต่ผม
แต่แซ่บบ่ครับ
กินมึงอย่ากินเพียเลย กินง่วงอย่ากินเพียเลย
เฮ้ยมันฉันแต่เป็นคิว
ซิมซิมซิม
มันง่ายง่าย
ซิมพอครัวนะ
ฟังเสียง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 
ฟังเสียง
เอาหนูเวทเป็น
อือหือเสียง
คือบ่
สุ่มสุ่มลงวะ
อืม
ว่าผมบ่เข้มบ่ยัง ผมไม่ยังเลย
จืดเนาะ
อืม
แซ่บไปก่อน ขาดแต่ผงชูรสหน่อยมีผงชูรสแซ่บกว่านี้นี่ใส่เกลือใส่เกลือมันบ่เค็มบ่ ว่าแล้วดิบมันบ่ถือกับน้ำปลา
แซ่บกัน
ว่าแล้วว่าแล้ว
เอาน้ำมันก่อนก็ได้ป๊อบ
มันมีขวาอยู่
เอ้ยขวามา
งัดคอ เออ
โอ้เสียงงับนะ
เออซอยตามขวาเออแหนผู้เดียวได้บัดนี้
น้องปันน้องไก่ง่วงเลยยังไงเลย โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยพรีเซนเตอร์
เอาพี่เดี๋ยวเจ้า
กินโซ่เนี่ย
โอ้ยฮ้อน
เดี๋ยว
เขาบ่ปอบ อย่างวะ
สุกอยู่เลย
แดงซุกครับ
มีแดงแดงสุก
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลืมฮ้อนลืมฮ้อน
ได้กินแล้วก็สิ พ่อซ้ำนี่แล้ววันนี้
คมเนี่ยครับ
โดนแล้วเบิดมือแล้ว
ยอด
น้ำปลาเขาด้วย
นี่
ก็ว่าให้กูกินน้ำแหน่ให้มาเลย
นะครับ
ครับเบื้องนี้ครับเบื้องนี้เบื้องนี้
เบิ่งยัง
หนังแดงๆครับ
อืม
กรอบๆครับกรอบ เออโอเค
นี่กันนะแบบ
มื้อนี้ครับมื้อนี้
จำไม่ได้แล้ว
มาครับกินไก่อบฟางครับ
เป็นปลากรอบมือ
เกือบว่าได้กินครับ
หายไปเนี่ย ใส่เจียว
เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะแซม
ทำไหนกันได้ครับ
จักหาหอยจักหาอย่างหลายอย่างเลยมื้อนี้
ที่ได้2 คลิป 3 คลิปแล้วเนาะ
พอกันใหม่มื้อหน้าครับโอกาสดีโอกาสเหมาะพุ่นเลยเนาะ จังสิมาแก้ตัวใหม่ เอาใหม่เองบ่จัดทริปใหม่บ่นี่ แก้ตัวใหม่ครับ
แก่
แก่แต่นี่ก็บ่ผิดหวังเลยนี่
สวัสดีครับ
ไปข้างล่างเลยครับ
พอกันคลิปหน้าครับ อยากให้เฮ็ดอีกว่าคอมเมนต์ได้ครับ
ข้างล่างครับข้างล่าง